กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมาหาพ่อบุญครับ ครับ พ่อบุญก็ฝันว่าเจ้าที่บนเขา เอาควายมาให้เพิ่นสองตัวครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาท่านผู้ชมไปฟังเรื่องราวความฝันของพ่อมุ่นว่าเพิ่นฝันจังใด เป็นเลขตัวใด เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาท่านผู้ชมไปฟังความฝันของพ่อมุ่นพร้อมๆ กันครับ เป็นแนวทางเลขรัฐบาลครับ สวัสดีครับ คุณพ่อมุ่นครับ
พ่อมนสวัสดีค่ะ
พ่อมนนี่เพิ่นเป็นคน <coughs> อยู่กับวัดกับวาเด้อครับท่านผู้ชม เพิ่นจะไปอยู่เรื่อย วัดถ้ำภูพระเจ้า ช่วงสร้างพญานาคเพิ่นก็ไปได้บ่าวแอมไปซอยสร้างพญานาคกับพระครูบาอาจารย์
ครับ ครับ
ช่วงนั้นฝัน บ่แม่นฝันได้ เห็นเป็นโตเลยเนาะ
โอ้ย
เห็นเป็นโตได้ย่างโยงๆ มาเลยครับท่านผู้ชม
ครับ
พี่บ่าวบางทีจอดใจดึงหนาวบ่จักแล้วบอก
เออ
ระวังแน่ปีนี้ พี่บ่าหลานได้ไปตายตกอยู่องค์พระเจ้าปีนี้ เดี๋ยวไปนอนอยู่
ตายนานแล้วบ่ครับ
บ่หนา
บ่
ปีนี้ ปี 67
ปีนี้
แม่น แม่น ปีนี้ แม่นบ่ทันพอเดือนนะ
โอ้ ที่เพิ่นตกน้ำตาย
ตายอยู่
เออ อยู่วังยาว
ตายอยู่
เอ้า มันคือจะน้ำ คือจะน้ำ บ่ได้เลิก
ขาดที่ตาย
โอ้ หลานพ่อมุ่นบ่ครับ
แม่น
ที่ตกน้ำตายที่วัดถ้ำภูพระเจ้า
อยู่บนวังยาวๆ มันก็ลิ้นดีๆ
วังที่ วังลุ่มหรือวังเทิงครับ
เทิงอะไรเทิงอยู่ตะวัด
โอ้ วังทางบก
แต่ก่อน วังกุหลาบ ก็ได้ยินตั้งแต่ว่าเป็นผีแม่หม้ายเนาะ แต่กี้เนาะ
บ่นี่มาได้ละได้หมอนี่ไปได้คนใบ้
โอ้ ปีนี้มา
โอ้ เธอเป็นคนพิการ
เออ
โอ้ เอาเราไปอยู่นำ
โอ้ย ครูบาไปเป็น 10 กว่าองค์พุ้นได๋
โอ้ หรือสาว ครับท่านผู้ชม แต่ก่อน
คนบ่เคยลงน้ำจักเทื่อ ย้านขาดที่ตาย พญากรรมมาเอา
โอ้ อยู่วัด
ตรงที่ว่าผี ผมเห็นผีแม่หม้าย
พากันหน่อยหนึ่ง วังเดียวกัน
วังเดียวกันบ่
วังเดียวกันแต่ฟากกัน
คนเป็นวัดของบาทเธอไปกินกับปลาครูบาไปหลิน
เดี๋ยวพ่อเที่ยงขอเกริ่นก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าพ่อเที่ยงมาเอาคลิปแต่กี้กับคุณพ่อมน เพิ่นว่าเพิ่นบ่แม่นความฝันนะครับ เห็นจ๋าๆ เลยเป็นผีแม่หม้าย ผีแม่หม้ายย่างแก้ผ้ามาหาพ่อมนเลย อย่างประเภทนี้ล่ะครับท่านผู้ชม วันนี้เพิ่นก็บอกว่าหลานชายเป็นคนบ่เล่นน้ำ
เออ ได้เลยละ ได้แล้ว ได้หม้อนี่ ได้หม้อใบนี่ล่ะ
โอ้ ไปอยู่นำ
ไปอยู่นำ โอ้
อ่ะ เอาว่าความฝันให้ฟังแหน่พ่อมน
อันยังให้มาปันเห็นกล้วย จะว่าเลขกล้วย เลขก็เป็นเลขกล้วย
เลขกล้วย
ฝันเห็น
หมายความว่าจังได๋พ่อมน
จักแล้วมันแหลกนำปฏิทินนะ มันเข้าหน้านั่นแหละ กล้วยหลาย เหลือสี่โต
กล้วยหลาย
กล้วยหลายเองเลี้ยงสี่โต แปลกอยู่
ขอโทษขออภัยครับผม เพราะว่าพ่อเที่ยงก็เป็นหวัดเนาะ มันแต่ว่าบ่แม่นผีหลานมาบอกตัว
บ่นะ
เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นบ่ได้มาหาพ่อมน
มาบอกเป็นคนใบ้
โอ้ คนใบ้
เว้ายังบ่เป็นดอก
จักแล้วหายกมือยกไม้บอกมาสามตัว คือว่า
ผมว่าไก่ไม่ได้ดอก
โอ้ อันนี้เป็นเลขผีกล้วย
เออ เลขกล้วย
เลขกล้วย เป็นจังไดจังไปเห็นควายพ่อมน
ฝันว่าไปหางัวเองล่ะ แล้วบ่เห็นงัว แล้วมื้อนั้นไปหางัว แล้วบ่เห็นเลยแวะไปนอนวัดนำเพิ่น
โอ้ ฝันอยู่เทิงวัดน่ะบ่ครับ
เทิงวัดเด้นี่
ควายอยู่เทิงภูบ่ครับ
เทิงภูตัวก็คงไปหางัว ไปฝันเห็นควายจังเลย
เอาเว้าเรื่องราวให้ฟังหน่อย พ่อมน เป็นจังไดจัง
แล้วไปเบิ่งนี่เนาะ ว่าร้านกูตัวกูจะเลยไปส่อง ไปบอกเด็กกูจึงไปหน้าคนใบเลย เห็นแต่ควายเลยตัว แล้วคนป่าก็เป็นเลยพระเจ้าใบ คนสี่ เขาถือหลายเลยเด็กนั่น 41 บางเด็กกูถือมาเพิ่น
อายุเราบ่ครับ
41 หั่นน่ะบ่
เออ 41 41 41
041 นั่น
แม่นอายุเธอ
อายุ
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 นั่นน่ะ เพิ่นบอก เอาเลขควายนี่หมายความว่าจังไดพ่อมน
โอ้ย จักแล้วเว้ย แปลเอาเอง
ฝันเห็นจัก
ควาย ควายบอกบ่หรือว่าจังได
หลายควายหลายเองแล้วไปสอง โอ้ สองโตเองว่ะ
เขาฮ้อง มันควายฮ้องบอกหรือว่า
บ่นะ
จังได
ควายบ่ฮ้องนะเว้ย มีแต่มันแสบประชาสีขึ้นพุ่น แล้วคนใบ้เองว่ะ แล้วก็ตายกับฝนบ่ตก แต่ก็พันควายฝนตก โอ้แม่น
ฝันเห็นควาย แต่ว่าให้ตีเอา
ตีเอา ตีเอา
ตีจังไดเนาะบ่าวแอม
ฝันเห็นจักโต
สองโต ควายหลายหลาย เองเขาป้าให้เลี้ยงสองโต
แต่เขามาให้พ่อมนสองโตบ่
แม่น ป้าให้เลี้ยง
โอ้ มาให้ ป้าให้เลี้ยง
ให้พ่อมนเลี้ยงสองโต
ให้เลี้ยงสองตัว ก็ให้สองตัว
เอาหมดจะฟ้าวเว้า
บ่จักแล้วเอาโลดสิเป็นหยัง
ว่าให้พ่อมนแปลซะก่อน เพราะว่าเป็นความฝันเนาะ
แปลจังวะ
ฮะ แต่เก่า แต่เก่าคันฝันเห็นงัวเห็นควาย อ๋อ แต่กี้ฝันเห็นควายว่าฝนตกแม่นบ่
ฝันเห็นงัวมันสิแหละ โบราณเพิ่นว่าจังซั่น
ผู้ใดเป็นคนเอาให้พ่อมนควายสองตัวนี่
อ้าว บ่จักเลย ยังว่าฝันยังว่า
ในความฝัน
เจ้าภูมิมันตัว
โอ้ เจ้าภูมิ
เจ้าภูมิพิจุลาเพิ่นตัว อ๋อ บางพระเจ้าพุ่นล่ะ
บางพระเจ้า
เจ้าภูมิทั้งวัดถ้ำภูพระเจ้าครับ
แม่น
เอาให้ความฝันก็ไปฝันไปนอนอยู่ในวัด อยู่บนภูล่ะครับ แล้วก็ฝัน
มึงเคยนอนนั่นล่ะ
อ้าว ไอ้นั่นนี่ FC สิตีตัวใดเนาะ เนาะ
ครับ
ให้แอดมินบ่ตี หรือให้พ่อมน เอาพ่อมนลองตีเบิ่งก่อน เอา เดี๋ยว FC เดี๋ยวอันแอดมินสิตีนำก้น
โอ้
พ่อมนคิดว่าจะเป็นเลขตัวใด
มันมีสี่จังวะ
มีสี่
มีสี่
สี่
ควายหรือบ่ครับ แปลเป็น
สี่หยัง
ควายแล้วมันว่ามันสี่ขา
โอ้ ครับ ควายสี่ขา
มันเนี่ยมันจะเป็นอีกนะ มันจะเป็น 84 ได้
เอ้า
มันสี่ขา มันรวมกัน
สี่ขามันรวมกันเป็นแปด
สองโตตัวนี้
สองโต
ไก่สองโต
แปดขา
แปดขา
และพ่อบ่ได้เนาะ ย่านว่าล้านจะบ่ถือ
ก็บอกไว้หลายมันเป็น
เอาแขนเลยแม่นบ่
แขน เอาเป็นแขนนะ
เอาแขน
นี่เลย แปดมันเอาแปดซะเนาะ
84
8 ตี 2 2
บ่ มันต้องเป็น 248 แล้ว คันเพิ่นว่า 84 เนาะ มันก็เป็น 248 ไปซั่นตัวเนาะ
แล้วแต่
เออ 248 ว่า 284 ไปซั่นตัว แม่นบ่ ควายสองตัวเนาะ บ่าวแอมเนาะ
ครับ
ถ้าให้แอดมินแปลนำ
แต่
ครับ
โอ้ผมบ่
แล้วส่วนตัวผมน่ะว่าควายสองตัวมีสี่ขา สองตัวก็เป็นแปดขา แต่ว่าควายมันก็สี่ เพิ่นว่า แม่นบ่ พ่อมนแปลจังซี่แม่นบ่ครับ อ๋อ
มี 4 มี 8 มี 2
มันก็ต้องเป็น 248 แล้วมันสิเป็น 2 48 เป็น
กลับไปกลับมา
428 ได้อยู่บ่ไว้แท้เนาะ
อย่านะ
เอา แต่ว่าท่านใดมักตัวใดก็ตัดเอาเล่นเอาเนาะ
แล้วแต่
แอดมินเนาะ อันบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
เอาตัดเอาหมุนเอาอยู่ในหั้นละ บ่หลายดอกครับ เลขชุดเดียว
บ่ บ่ บ่
248 284 ตัดเด่นก็สิเป็น 2882 ออกตัวเก่า
ครับ
4224 หรือว่า 4884 แต่ว่าพ่อมนนี่ว่าเป็น 84 แม่นบ่ครับผม
แม่น
อ๋อ
84 อ๋อ
วงกลมให้เขาเจ้าเนี่ยพ่อมนบอกว่าวง
ครับ ครับ
84
84
แต่ว่าเลข 2 นี่แอดมินนะครับ พากันแปลให้
ก็มีควายสองตัว เพิ่นให้ควายสองตัวพ่อมน
อ้าว
เพิ่นหาอยู่ทั้งเขาแล้วครับเนาะ ควายเนาะ
เพิ่นเขา
อ๋อ ครับ พ่อมนนี่คิดว่าน่าจะเป็น
แม่น
เป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่เทิงเขา
แม่น แม่น จุดก่อนลุงน้องมันเลื่อน โอ้ย พลาดแต้มเดียวเว้ย
เพิ่น
งวด เอาให้ฟังอีกแน่ งวด 41 นั่นได้มาแต่ไส
โอ้ย ก็มาแต่พุ้นล่ะ ท่องเที่ยวอยู่ภู มีแต่เจ้าภูมิ เจ้าภู
เจ้าภูมิให้ โอ้
อยู่หม่อง
โชคกูมีบ่ได้ดอก โชคมีจังหาย
ครับ ผู้เก่าบ่ แม่นยิ่งผู้เก่าบ่ครับ
บ่ บ่ บ่แม่น
บ่แม่นบ่ครับ
ผมมาไกลดอก
โอ้ ได้มาแต่วัดภูถ้ำพระเจ้า วัดภูถ้ำพระเจ้า
ครับ
พ่อมนขึ้นไปเมื่อวานนี่ไปนอนอยู่หั่นครับ ฝัน
นอนวาน
ฝันเห็นควายสองตัวเนาะครับ ควายหลายอยู่
หลาย ครับท่านผู้ชม เพิ่นให้เลี้ยงสอง
ควายนั่นหลาย แต่ว่าเจ้าที่เจ้าทาง
เพิ่นให้สอง
ให้พ่อมนมาเลี้ยงสองตัวว่าซั่น
แม่น
พ่อมนเลยตีให้ว่าควายมีสี่ขาสองตัวก็เป็นแปด
ครับ
ควายก็สี่ เพิ่นว่าก็เป็น 84 แอดมินก็เลยซอยกันตีสองตัวก็คือ 248 จังซี่นะครับท่านผู้ชม หรือว่าท่านผู้ชมจะมักเป็น 482 ก็แล้วแต่เนาะ บ่าวแอมเนาะ
ครับผม
มันก็ต้องเป็นในลักษณะนี้แหละครับผม อ่ะ มีเท่านั้นแม่นบ่พ่อมน
มีเท่านั้นล่ะ
ได้แต่ควายแม่นบ่ แต่ว่าตัวเลขนี่มั่นใจอยู่พ่อมน มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
มั่นใจแล้ว มั่นใจนำสี่น่ะ
อ๋อ มั่นใจนำสี่
มันคนละควายเด้
อ๋อ ครับผมเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม มาติดตามในช่องสตาร์ด้าชาแนล สตาร์ด้าชาแนล V2 เนาะ ก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้ทั้งสองช่องด้วยนะครับผม สุดท้ายให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม ถูกหวยรวยเบอร์กันสุผู้สุคน ได้จับเงินแสนกันสุผู้สุคน ให้โชคดีตลอดปีตลอดไป ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ เราจะเดินทางมาหาพ่อมุ่นครับ มาถามความฝันของพ่อมุ่นครับ พ่อมุ่นก็ฝันว่าภูมิเจ้าที่บนเขาครับ เอาควายมาให้สองตัวครับ ครับ พ่อมุ่นก็ตีตัวเลขให้บ่าวเตี้ยครับ 248 ครับ ครับ กลับไปกลับมาครับ 4224 8448 2882 ครับ ครับ เอาปากกามาจดไว้ครับ มาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับ ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับ บ่าวเตี้ยทำตัวมาติดตามตัวเลขฝากเอฟซี ฝากสมุทรทางบ้านงวดวันที่ 1 กันยา 67 ครับ เอาไปลองเบิ่งนะครับ เป็นแนวทางเลขรัฐบาลครับ ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชค มีลาภ มีเฮงๆ มันๆ รวยๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้บ่าวเตี้ยสามตัวตรงเลยครับ ครับ เดี๋ยวพ้อกับบ่าวเตี้ยคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ